สล็อตพีจีล่าสุดก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับพี่เบนซ์หวดเกมนะฮะวันนี้เราก็มาต่อที่เกมค่าย pg อีกเช่นเคยครับหรือที่มีชื่อเกมว่า LuckyNeko นะฮะหรือว่า Neko นำโชคนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ก่อนเข้ามารับชมคลิปให้กันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาต่อที่ 2 แบบอย่าง 2 ระหว่างข้อต่างระหว่างเว็บตรงกับเว็บเอเจนต์นะฮะมันต่างกันยังไงนะครับคุณผู้ชมฮะทุกคนสังเกตนะฮะด้านซ้ายมือครับจะเป็นเว็บตรงนะฮะส่วนฝั่งด้านขวามือจะเป็นเว็บเอเจนต์ที่แบบว่าเปิดทั่วไปหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดเองแล้วปรับแต่งนะฮะปรับให้มันกินอย่างเงี้ยครับทุกคนก็แรกๆเขาจะให้เราได้นะฮะมาเดี๋ยวเราขออนุญาต มาต่อที่ทุน 1,500 บาททั้ง2เว็บนะฮะเดี๋ยวเป็นขออนุญาตเปิดแรกที่ bet 20นะฮะทั้ง2เว็บนะฮะ bet 20 10หมุนทั้งสองนะฮะทุกคนครับมาดูกันว่ารายจ่ายมันจะจ่ายยังไงนะฮะ หรือว่าใครที่อยากดูเกมไหนอยากดูเทคนิคไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าจะให้ดูเกมไหนหรือจะไปเกมไหนนะฮะโอ้โหฝั่งนั้นเว็บตรงเรากำลัง combo ต่อนะฮะ ไปต่อฮะฝั่งนู้นได้เท่าไหร่จ๊ะโอ้โหฝั่งนู้นเหมือนจะเข้า scatter นะฮะ มาฮะ สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนักสทหารนะฮะโอ้โหฝั่งนู้นเข้า feature เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคนครับ ฝั่งด้านเว็บเอเจนต์ครับเข้า feature เป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะมาดูกันว่ามันจะจ่ายจริงหรือเปล่าฮะ ไปต่อฮะ อย่าเพิ่งย่องนะครับคุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งย่องนะฮะ สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนักสทหารนะฮะ ไปต่อฮะคุณผู้ดูฮะ โอ้โหฝั่งนู้นได้1,200 บาทนะฮะกับ bet 20นะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะฮะ ไปต่อฮะมาดูกันว่าฝั่งนู้นจะได้เท่าไหร่นะฮะโอ้โหนี่ bet 20จ่ายแค่นี้เองเหรอถือว่าเบานะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเบานะฮะ โอ้โห เว็บเอเจนต์ครับเข้าฟรี bet 20นะฮะจ่ายมา238 บาทนะครับคุณผู้ดูฮะ ไปฮะเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะฮะ มาเดี๋ยวให้เป็นขออนุญาตสลับ bet นะครับทุกคนครับเขานะไปต่อที่ bet 40นะฮะมาดูกันว่าจะจ่ายจริงหรือเปล่าฮะ มาฮะ bet 40อีก10หมุนจัดปุยฮะ ไปฮะมาดูกันว่าอันไหนจะจ่ายมากกว่านะฮะ ฝั่งด้านเว็บตรงเราก็ กำลังเงียบนะฮะ ไปฮะโอ้โห ฝั่งนู้นจะอะไรฮะ เหมือนจะได้พัดนะฮะทุกคนครับ โอ้โหฝั่งเรายังคอมโบต่อนะครับคุณผู้ชม ก็ฝั่งที่ไปเล่นอยู่ก็คือเว็บตรงนะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะที่พี่ไปเล่นอยู่นะฮะ ไปฮะโอ้โหของเรามี13หรือเปล่าฮะ เกือบได้แม่ทองคำนะฮะคุณผู้ชมอุ้ย scatter เหมือนจะลงนะฮะคุณผู้ดูฮะ scatter bet 40ไม่ลงนี่สุดยอดนะฮะ ฝั่งนู้นไม่ลงอะไรไม่มาให้ลุ้นนะฮะ ฝั่งเรายังมีลุ้นต่อนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหน่าจะไม่มานะฮะที่คิดนะฮะ scatter น่าจะไม่มานะฮะ ไปฮะ โอ้โหมันต้องคำมาสวยนะฮะขอพัด1 J 2 K 1ฮะคุณผู้ดูฮะJ สั่งได้นะฮะขอพัด1 K 1ฮะจะได้หรือเปล่าฮะโอ้โห เหมือน scatter จะมานะฮะ ไปฮะ มาดูกันว่าคอแตกต่างมันต่างกันเยอะไหมฮะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราขออนุญาตซื้อ feature นะครับที่ bet 10นะฮะทั้ง2เว็บนะฮะ750 บาทจัดปุยฮะ ไปฮะ มาดูกันว่าเว็บตรงของเราครับจะจ่ายจริงหรือเปล่าฮะ ขออนุญาตใส่ต่อนะฮะ สำหรับใครที่อยากตามเกมนี้อยากเล่นที่กับพี่เบนนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนหรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปทักหาแอดมินกันได้นะฮะหรือจะ add ไลน์นะฮะ add ไลน์แอดข้างหน้ามี at นะฮะ @pb911 ฮะ @pb911 นะฮะไปต่อฮะโอ้โห ฝั่งนู้นได้แดงต่อนะฮะกับที่คูณ6นะฮะ ฝั่งเราคูณ8มานะฮะโอ้โหฝั่งนู้นมาเต็มผงลงเต็มแผงนะฝั่งเรา เกือบได้ไม่ต้องคำนะฮะ ฝั่งนู้นยังมาที่200กว่าบาทนะฮะกับคูณ6นะฮะฝั่งเราตอนนี้ ไปที่140 บาทนะฮะได้ต่อเปล่าฮะได้เนื้อปลาต่อนะฮะจะมีต่อหรือเปล่าฮะโอ้โห เกือบได้ไม่ต้องคำนะฮะ ฝั่งเราตอนนี้ก็ได้แบบว่า คูณเยอะมากกว่านะฮะ ได้ A1 หรือเปล่าฮะ สวยไหมฮะไปต่อฮะขอลูก A1 ฮะคุณผู้ดูฮะA สั่งได้นะครับผม ฝั่งนู้นก็ตอนนี้ยังมาที่200กว่าบาทอยู่นะฮะ ฝั่งเราตอนนี้ก็ถือว่าจะได้ทุนคืนที่ซื้อเมื่อกี้นะฮะโอ้โหฝั่งนู้นครับเหมือนจะเข้า feature นะฮะจะแตกโอ้โห ฝั่งนู้นได้ฟรีในฟรีนะฮะ มาดูกันครับว่าฝั่งไหนจะปังกว่ากันนะฮะ โอ้โหเกือบได้พัดต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ ไปต่อครับหมับครับบัน2ครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ฝั่งเราได้กลับมาที่888 บาทนะฮะกำไรไม่เยอะนะครับแต่ว่าเลขสวยนะฮะซื้อที่750 บาทนะฝั่งนู้นนะครับเหมือนจะฟรีในฟรีของจริงนะฮะปั่นยังไงก็ไม่เข้านะครับคุณผู้ดูฮะปั่นยังไงก็ไม่ลงนะฮะ เหมือนจะได้พัดต่อกับเคต่อนะฮะที่คิดนะฮะสวยไหมฮะ ฝั่งนู้นจะได้เท่าไหร่จ๊ะโอ้โห ฝั่งนู้นมันจะนำหน้าเราไปนะฮะ ไปฮะ ฝั่งนู้นได้เปรียบเพราะว่าเขาบอกว่าเข้า feature นะฮะหรือฟรีในฟรีนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็ฝั่งนู้นละอีก6หมุนนะฮะ ขออนุญาตใส่ต่อนะฮะคุณผู้ชม ยาวไปฮะกับคูณ44นะฮะ เพราะว่าฝั่งนึงเขาได้เปรียบเราไม่เป็นไรนะฮะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะฮะถือว่า ฝั่งเราไม่ได้เข้า feature เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดกันใหม่นะฮะ ภายในเวลา14นาทีนะฮะฝั่งไหนจะปังมานะฮะ อีก2หมุนจัดปุยฮะ โอ้โห ฟรีตั้งเกือบ20กับคูณ50นะฮะแต่ว่าได้แค่ 1,400 นี่ถือว่าน้อยนะครับคุณผู้ชมถือว่าน้อยนะฮะ มาฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตซ้ำต่อนะครับคุณผู้ชมครับที่750 บาททั้ง2เว็บนะฮะ ไปต่อครับ พี่เบนซ์ขอได้ไหม ขอมากกว่านี้ได้ไหมครับคุณผู้ดูฮะ ขอมากกว่านี้ไหมฮะฝั่งได้10หมุนนะฮะมาดูฝั่งนะครับจะได้12หมุนหรือเปล่าฮะ เอ้ยลงหรือเปล่าฮะ10หมุนเหมือนกันนะฮะคุณผู้ดู ไปฮะ ฝั่งนู้นเปิดแรกที่คูณ6กับขับบ้านต่อนะฮะฝั่งเราเปิดที่คูณ4นะฮะ ส่งครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับสดทหารนะฮะ ไปฮะขออนุญาตใส่ต่อฮะ เดี๋ยวมาเราขออนุญาตเบรกเองนะฮะ ฝั่งนู้นได้วายต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งเว็บตรงของเราตอนนี้ยังเงียบนะฮะ โอ้โห ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวฮะ ไปต่อครับ เท่าไหร่จ๊ะ จะมีต่อเปล่าฮะ ฝั่งเราตอนนี้มานำมาที่300กว่าบาทนะฮะเหลืออีก6หมุนนะฮะ ฝั่งเราตอนนี้ก็น่าจะคิดนะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหคูณตั้ง20นะฮะเหมือนจะไม่จ่ายนะฮะฝั่งนู้นนะฮะ ของเราได้มาที่160บาทนะฮะ ไปต่อครับ ฝั่งนู้นเจจะมาเปล่าฮะเจสั่งได้นะฮะแดงหนึ่งมาหรือเปล่าฮะ ไปต่อครับคุณผู้ดู ฝั่งนู้นยังเงียบนะฮะโอ้โหคูณตั้งเยอะนะฮะแต่ว่าเงียบนะฮะ เดี๋ยวมานี่เราขออนุญาต all in เลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมานี่ครับเราขออนุญาต all in เลยนะฮะที่750บาทนะฮะทุกคนครับ เบ็ด10นะฮะ ฝั่งนู้นก็ได้มาที่734บาทนะก็ถือว่าขาดทุนไม่เยอะนะฮะ มาเดี๋ยวเราขออนุญาตเจ็บไม่จำมันต้องซ้ำอีกทีนะฮะคุณผู้ชมฮะตั้ง2เว็บนะฮะ มาฮะ เหมือนเว็บเอเจนต์มันจะแบบว่านำมาก่อนนะฮะหรือว่ามันแบบเหมือนมันหลอกให้ใหญ่แล้วก็จากไปเช่นแบบว่าหลอกให้แตกก่อนแล้วแบบเหมือนมันฆ่าเราตัวแบบ อย่างเขาเรียกว่าอย่างอะไรวะ เหมือนมาหลอกเราแบบให้เล่นต่อครับทุกคนสุดท้ายก็หมดนะฮะประมาณนี้นะประมาณนี้นะฮะก็มาดูกันครับว่า มันจะหมดจริงหรือเปล่าฮะกับข้อเสียของเว็บเอเจนต์นะฮะ แรกๆแตกให้นะหลังๆกินนะฮะ ส่วนไอ้ตรงครับแรกๆก็กินนะฮะหลังๆอาจจะแตกนะฮะก็ได้นะฮะเจมาเปล่าฮะเงียบนะฮะเหลือ8หมุนเช่นกันนะฮะ ไปต่อครับ เข้าบ้านต่อมานะฮะ คิว1จะมาเปล่าฮะโอ้โหเกือบได้ลูกเอต่อนะครับ ของเขาก็เหลือ8หมุนนะครับกับคูณ6นะฮะของเราคูณ16นะฮะ เดี๋ยวมาเนี่ยเราขอยัดเบรกเองนะฮะ ฝั่งเขาก็เบรกเองนะฮะ ไปฮะขอเราคูณนำนะฮะแต่ว่าตัวเชื่อมยังไม่ค่อยมีนะฮะได้ลูกเจต่อนะฮะไปต่อครับก็มาดู เนื้อปลา3จะโอ้โหลูกเอต่อนะครับเนื้อปลา3มาหรือเปล่า K2 ฮะ ของเราตอนนี้ก็ได้กลับมาที่792บาทนะฮะเหลือ3หมุนนะฮะฝั่งเขาตอนนี้ก็เหมือนจะกินนะฮะเหมือนจะกินคืนนะฮะ เหมือนจะกินคืนนะฮะฝั่งนู้นนะฮะ โอ้โห ดูดยาวเลยฮะ ฝั่งนู้นก็ได้กลับมาที่175บาทฮะกับคูณ18ฮะโอ้โหฝั่งเราตอนนี้ก็แบบฝั่งเว็บตรงก็ตอนนี้กำลังนำมาอยู่นะฮะ วายต่อนะครับก็มาดูฮะเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องนะฮะฝั่งเว็บตรงของเราก็กำลังจ่ายคืนนะฮะ นี่นะฮะคือข้อเสียของเว็บเอเจนต์นะครับแบบว่าแรกๆมันแตกให้นะฮะหลังๆมันดูดคืนนะฮะ ก็ส่วนเว็บตรงครับทุกคนครับคือมันก็จะแบบว่า แตกช้าแต่แตกชัวร์นะฮะ เหลือหนึ่งหมุนฮะมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่จ๊ะ ก็ได้กลับมาที่ 1,464 บาทนะฮะ68 บาทนะฮะขออภัยครับทุกคน ก็ฝั่งนึงก็ได้กลับมาที่175 บาทนะฮะก็ถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ มาดูกันว่ามันจะนำกันเยอะหรือเปล่าฮะ ไปต่อฮะเดี๋ยวเราขอแยกปั่นนอก bet 20นะครับทุกคน10หมุนจัดปุยฮะ มาดูกันว่า เว็บไหนจะจ่ายดีกว่าฮะ มา scatter ของเราเหมือนจะลงนะทุกคนครับ scatter ของเราเหมือนจะลงนะฮะ แต่ว่าลงแค่ตัวเดียวนะ <laughs> ไปต่อฮะ มาขอยัดเชโบทั้งหมดทั้งสองเว็บนะฮะ เชโบทั้งหมดทั้งสองเว็บนะฮะ เพราะว่าสามารถเทอร์โบครับมันจะจ่ายดีกว่านะฮะ ฝั่งนี้ A ต่อนะฮะ ฝั่งเราก็ได้ Y เหมือนกันนะ scatter ฝั่งเราเหมือนจะมานะครับคุณผู้ชมฮะอีก2ตัวฮะจะลงระหว่าง scatter ฮะ คาดอีก1ตัวนะครับคุณผู้ชม ฝั่งมันเทอร์โบทั้งหมดก็ถือว่าจ่ายอยู่นะฮะจ่ายอยู่นะฮะ มาฮะ bet 40 10หมุนจัดปุยฮะ ขอเนี้ยไปต่อที่เทอร์โบทั้งหมดนะฮะ bet 40 10หมุนนะฮะไปฮะ มาดูกันว่าฝั่งไหนจะจ่ายดีมากกว่านะฮะหรือว่าจะเข้า feature นะฮะ สวยหรือเปล่าฮะ ขอเราได้คิวต่อนะฮะ เขาปั้น2มาเปล่าฮะ ฝั่งเราไม่ได้อะไรนะฮะ ฝั่งเราเหมือนจะจ่ายดีกว่านะฮะ ทุกดอกนะฮะลงทุกดอกนะฮะเขาปั้น1มาหรือเปล่าฮะ ฝั่งเราก็ลงทุกดอกนะครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเป็นขออนุญาตซื้อ feature เลยครับที่ bet 12นะทุกคนฮะ bet 12จัดปุยฮะทั้งสองเว็บนะฮะ มาดูกันนะมันจะจ่ายชัวร์ป่ะฮะ มาฮะ900 บาทจัดปุยฮะ ไปฮะ ก็คือว่ามันก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับแต่ว่าเว็บเอเจนต์ข้อเสียคือแรกๆมันแตกให้หนักนะฮะถ้าใครแบบหัวมอนเนี่ยหรือว่าแบบ อะไรว่าอะไรวะไม่ลบแต่ก็คือแตกก็คือต้องถอดนะฮะแต่ถ้าเล่นต่อคือหมดนะฮะที่คิดนะก็คือหมดนะฮะ แรกๆมันก็แตกให้แบบแตกๆกันขึ้นลงนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจ่ายคืนนะฮะ แต่ว่าจ่ายเหมือนจ่ายเบามากนะคุณผู้ชมฮะเหมือนจ่ายเบามากนะฮะ ค่อนข้างจ่ายเบานะฮะ กับคูณ4ของเขานะฮะ มาของเขาคูณ10นะฮะโอ้โหของเราเจหมดเต็มหน้านะฮะA ต่อครับ11จะได้เปล่าฮะโอ้โห ของเขาแบบเหมือนจ่ายเบานะฮะ อีก3หมุนเหมือนกันนะฮะ ขอลดเนื้อปลาต่อนะฮะ J2 ครับ2ฮะโอ้โห ของเขาคูณ20นะของเขาเริ่มจ่ายหนักกว่าฮะ800 บาทมานะฮะฝั่งเขานะฮะ ไปฮะ มาดูกันนะฝั่งไหนจะขาดทุนเยอะกว่ากันนะฮะ ฝั่งเขาก็น่าจะไม่ขาดทุนเยอะนะฮะเผื่อๆได้กำไรนะฮะฝั่งเราก็น่าจะขาดทุนประมาณครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ฝั่งนู้นก็ได้กำไรประมาณ 100 กว่าบาทนะครับคุณผู้ชมครับก็100 กว่าบาท100 กว่าบาทนะฮะ สวยหรือเปล่าฮะฝั่งนู้นนะฮะมาดีนะฮะมาดีนะฮะฝั่งเขามาดีนะฮะ ไปต่อครับคุณผู้ดู จัดปุยฮะ bet 10เหมือนเดิมครับทุกคน มาดูกันว่าอะไรจะจ่ายดีกว่านะฮะ ก็คือมานีวัดผลนะครับคุณผู้ชมครับมานีวัดผลนะฮะก็ ดูนะครับว่ามานีวัดผลจริงหรือเปล่าฮะไปต่อฮะจบมานี่คือพอนะครับคุณผู้ชม จะรู้ผลก็คือมานี่นะฮะ ฝั่งไหนได้กำไรเยอะกว่าคือฝั่งนั้นชนะนะฮะทุกคน ไปต่อฮะแต่รู้สึกว่าเว็บตรงของเรานี่คือแบบน่าจะแพ้นะฮะ วันนี้แพ้นะฮะ คูณอุ้ย scatter เว็บตรงครับทุกคนครับ scatter เว็บตรงฮะเหมือนจะได้นะฮะ โอ้โหอีกตั้ง3ทางครับคุณผู้ดูฮะของเราคูณเยอะมากกว่านะฮะ scatter ฝั่งเราจะลงหรือเปล่าฮะฝั่งนู้นได้มาที่70 บาทนะตอนนี้ฮะ ลงเลยครับมาเลยนะฮะก็จะมาเลยนะฮะ โอ้โหคูณตั้งเยอะ scatter ครับอย่าเบรกโอ้ยอย่าเลยนะฮะ เลยเป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเบรกนะฮะ ไปต่อฮะ ฝั่งนู้นกลับมาที่70 บาทนะคุณผู้ชมฮะ กับ bet 10นะฮะฝั่งเรามีต่อเปล่าฮะ ไปฮะ คูณ28นะฮะขอ combo น้ำหนักได้ไหมฮะขอท้าแรงๆได้ไหมฮะขอเข้าบ้าน2ฮะพี่เบนซ์ขอเข้าบ้าน2ครับโอ้โหเกือบได้เข้าบ้านต่อนะฮะกับคูณ30นะครับคุณผู้ดู ถ้าพัดต่อนะเมื่อกี้สวยนะฮะ1หมุนสุดท้ายฮะ อุ้ยไอแดงต่อคุณผู้ดูเอาเรื่องเอาราวนะ1,500นะฮะ บทจะมาคือมานะครับคุณผู้ชมฮะบทจะมาคือมานะฮะก็เอาเป็นว่ามาสุดท้ายแล้วก็คือบวกนะฮะคุณผู้ชมบวกนะฮะ มาสุดท้ายบวกนะฮะถือว่าเอาเรื่องนะฮะสำหรับใครที่อยากตามเป็นนะครับก็ จิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวจะ add ไลน์ฮะ add ไลน์ at นะ @pb911 ฮะ @pb911 ครับทุกคนครับสามารถไปตามกันได้เลยครับทุกคน โอ้โหรางวัล super mega นะครับคุณผู้ชมฮะถือว่า ยังปังนะฮะก็ถือว่าฝั่งตอนนี้ชนะนะฮะก็ บวกขาด100บาททุกคนที่ 1,928 บาทนะฝั่งนั้นก็ 1,400 นะฮะทุกคนขาดทุนประมาณไม่ถึง100นะกับทุน 1,500 นะฮะ มาฝั่งเราทุกคน ขออย่าปั่นนอกนะฮะ มาปั่นนอก bet 10คนละ10หมุนครับทุกคนครับไอ้ bet 20คนละ10หมุนนะฮะมาดูกันว่า ฝั่งไหนจะ จ่ายฮะทุกคน มาก่อนปิดคลิปนะฮะก็เพียงก็ต้องขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ก่อนด้วยนะฮะ ก็รอชมคลิปกันได้นะฮะหรือว่าใครที่เม้นหนึ่งทันก็หรือว่าใครที่กดเม้นแรกทันนะก็รับไปเลยครับสูตรสแกนสล็อตฟรีนะฮะไม่ต้องเติมเครดิตนะฮะวิ scatter เหมือนจะลงนะฮะก็มาดูฮะ เนื้อปลาได้ต่อป่ะฮะโอ้โห ได้ลูกเอต่อนะฮะ ฝั่งนั้นก็ถือว่าปั่นฟรีจริงๆนะฮะไม่ได้สักบาทนะฮะฝั่งเรายังถือว่ายังมีจ่ายนะฮะ โอ้โห ก็ถือว่าทั้งสองฝั่งก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็คือแบบว่าแนะนำนะครับเล่นเว็บตรงอยู่ดีกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากเว็บตรงคือแบบ มันมีความมั่นคงสูงในการเงินนะเช่นบางเว็บนะครับเอเจนต์นะครับฝากหลักร้อยถอนหลักพันยังไม่ถอนนะเขาไม่คุ้มนะฮะ แต่ว่าที่นี่ครับคุณจะฝากหลักร้อยถอนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านขอให้คุณเล่นได้นะฮะ คุณถอนได้หมดทุกบาทนะฮะไม่มีการกักนะทุกคนครับเว็บตรงนี้ครับมันดิ่งอย่างนี้ครับทุกคนครับผมวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ